ปลวกแดงเดี๋ยวมาดูกับข้าวตอนเย็นของเราก่อนมีอะไรบ้าง โอเค นี่
เอาพัดลมเปิดมาจากห้องเนี่ย
ปลานะครับ อันนั้นลาบเหนือ นะครับลาบ แล้วก็ไข่มดแดงนะครับและผักหลายๆอย่างนะครับโอเคเดี๋ยว ดู ชีวิต สบายๆที่อำเภอปลวกแดงนะครับ เพื่อนฝูงมาละ เอามาหน่อย เอาดูให้ดูนี่ก่อนลืมนี่ทุเรียนเอาจากสวนมา ปลูกเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ <laughs> ต้นนี้เห็นไหม นี่ทุเรียนแล้ว ยังไงบ้างครับเพื่อนๆในเฟซ ใน YouTube ยูทูบเบอร์ขอบคุณคนติดตาม 7,000 ท่านนะครับภายใน1อาทิตย์จากคลิป 4.8 ล้าน กับเกี่ยวกับทุเรียนนะ ตอนนี้เหลืออีกนิดนึงผ่านต่อผ่านกดละรอเขาอัปเดตชั่วโมงกับ 20,000 ชั่วโมงละ
ลูกนี้ลูกเล็กนะลูกเล็ก
นะครับอันนี้ทุเรียนนะ กลับถึงบ้านแล้วนะครับนี่บ้าน
เก้า
ทีมงานนะครับญาติพี่น้องเรามาเจอกัน
ง่ายเขามันนี่เก่าแต่มันผัวคำเมนมันเป็นภาพมันใช้แนวนี้นะ
ทำงานนะอยู่ระยองกันนะครับวันนี้วันหยุดพรุ่งนี้ก็หยุด
เขาได้สั่งปลาเค็มไหม
เดี๋ยวอัปเดตอันนี้ก่อน เดี๋ยวทำกิจกรรมนะครับมี ญาติพี่น้องนะครับ เสียชีวิตเราทีมงานไผ่พัดถิ่นนะผมก็ทำหน้าที่นะครับ
กลับแล้ว
เราเงินทำบุญเนาะให้ ญาติที่เสียชีวิตไปนะช่วยเจ้าภาพไปนะครับอันนี้ประเพณีของเรานะครับ มา
ทำไมไม่ไลน์ใน TikTok อ่ะ
เอาละ ผมเหรอ เห็นพ่อไหมมา
เห็น
ลองเอาช้อนมาอีก2ใบไหม
หนึ่งคนแล้วขอบคุณเขาไป
ไหนพี่ว่าไปเอาพัดลม
พ่อขอบคุณเขาเลย
พอแล้วมันจะยุงนั่นเนี่ยห้องใจเนี่ย
ลองเอาพัดลมมาให้หน่อยลองยุ่งหน่อย
เจอคนสวย
เธอเป็นหลานลุงเธอต้องรักลุงนะ
เป็นปลา
เนี่ยปลาเบ็ดบกปลาบ้านเนี่ย
เอาไปถึงหมดอ่ะ
ได้เหรอ
ได้
มันต้องกันนะโอ้ เออไอ้งูเรือม คือมัน ทุก เนี่ยต้องมันค่าอย่างลม แบบ ล้มล้มคนเนี่ย
คุณแม่ไม่อยู่ป่าฟ้าไม่อยู่
ล้ม
อันนี้เหรอ
ไปตึงล้มตัวมาคืนอ่ะ
ไม่ได้
เราเปลี่ยนมดมันรู้นะ
จะถึงไหม
ลองดูมันใหม่นะ
พ่อมาเสียบปลั๊กมา
มันก็เป็นที่ของเขาบอก
พ่อชาร์จอันนี้ไว้อยู่มันไม่ได้เข้าใจไหม
ลง
ขออันนี้
ผล เออ
ระวังระวังนะ
พ่อมาเสียบมาเร็วๆ
จับตรงนั้นเลย
มันไม่ได้เข้าใจไหม
พอ พอ
นั่นแหละ
ปล่อยเลย ถอดเลย ถอดดำๆหน่อยออกอ่ะ
มันไม่ได้มันจะกระพริบ
ปล่อยเลย ไม่เป็นไรกระพริบแป๊บเดียวก็เสียบใหม่
ปุ๊บไก่อะ
เออนั่นนะ เอาละ
ไหนน้อง
เติ้ง
เห็นไหม
ขยับปลั๊กดีได้ไหม
ก็พ่อก็มาทำสิพ่อจะมาใช้คนอื่นทำไม
ได้แล้ว ได้แล้ว
จะจับมันปลอดภัยอยู่แล้ว โอเคครับมากินข้าวเย็นด้วยกันนะบรรยากาศนะครับขอบคุณ190ท่านที่ดู
ไหนเสียงนะ มันจะไม่มีอารมณ์
รับ
โอ้เป็นเล่มบอกเป็นเลยออกหน้านะให้ป้องนะ
ดูนะครับ ยูทูบเบอร์โอเคนี่ ยูทูบเบอร์ยูทูบ นี่ยูทูบเฟซบุ๊ก
โห22
เหรอโอเค
22 คน
มากิจกรรมก่อนนะครับ
แต่ว่าคือแบทไปหาหน้าปอแล้วไปผมต้องหันตรง
จะอายทำไมอะลุง
ยูทูบเบอร์ของจริงฮะ ซูเปอร์สเกลนี่
ยูทูบเบอร์มันต้องเห็นหน้ายูทูบเบอร์นั่นเลยจะมาเห็นหน้าลุงได้ไง
อ๋อก็ต้องเห็นเต็มตัวไปแล้ว
ว่าเล่าเลย วันหยุดเป็นไงบ้างเที่ยวเป็นไงบ้าง
วันนี้ฉัน
สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ
มา
เดี๋ยว
แม่ไม่ได้กับฟ้ามากเลย เชียร์หรอ
เป็นรายการดี
ไปยกส้มตำหน่อยค่ะฮะ
ยุงครบนาโต๊ะโบ๊ะเอ๊ะ
นี่
ได้เหรอเอ๊ะดำ โอ้ นั่นน่ะเนาะ
เอา บัดตกมันยังบัดหนีเอายุงอันนี้ กินเลือดอิ่มโล
เราไปเป็นไอ้นี่ค่ะ ที่มันจะที่สอบโอ้แล้ววันชักหัวค่อยๆค่อยๆ
เข้านุ่งแล้วนะครับ
เอาล็อกเขา ไป ครบเนาะหลับพัวทุกออกมาแล้ว หลับพัวมายัง
แค่อะไรเกิดผลบอก
ได้ไหนเกิดผล
สมาชิก
เอาโจแวะครับอันปอกไปก่อน ไปอยู่กลาง ดูชีวิต
ต้องมาเขียนชื่อให้พ่อหน่อยไหม
ชื่ออะไร
เขียนตามรายชื่อเนี่ย
อ้าวทำไมไม่เอาเก้าอี้ VIP มาจ๊ะแล้วใครมาไลฟ์สดอะไรเนี่ย
กินดิให้เขา
โอ้ยูทูบเบอร์
ร้านอะไรพี่อัน ร้านก็
ไม่มีใครกล้าเข้าคุณเลย
เออ
ปิดเลยใช่ป่ะ
ปิดนะวะ
โอ้ยูทูบเบอร์ไม่มีใครรู้จัก
ต้องเก็บ
เอา
ยูทูบเบอร์
แล้วทำไมไม่ไปเอาเก้าอี้ VIP มาล่ะจ๊ะ
เอาเรื่องนี้
การไปไหนอ่ะ
วันเลิกงานเสียมันทำงานเดือน
ไปเหรอ
มากี่โมงอะ
กินเบียร์หน่อยไหมมันเกิดใช่ไหม
กินจะอ่ะ
เป็นเบอร์
ทำไมไม่ซื้อเค้กอะ
ซื้ออ้วน
น้องไปเข้าถ้วยมาลูกไปถ้วยเล็กมาลูก
ใครจะเป็นบ้าซื้อเค้กวันเกิดให้ตัวเองว่าไปเลย
วันนี้ยังวันนี้ไม่ใช่วันเกิด
ยังไม่ถึงวันเกิดไง
สาม
แค่ตามที่เหรออะไร
2 บาท
วันที
38เหลืออยู่
่
ที่ตัวอย่างตะวันเนาะอะไรวะเนาะเฮ้ย
เสา
เสาร์31เนาะ
เดี๋ยวช้างขับมัน ไปมาสองถุง
ไหนเขียนอะไร
จ้างสามจับวะ
คนเขียนตัวอย่าง หนึ่ง
ไปไหนอะ
ประกาศเลยเหรอ
ไปลูก
อะไรวะ
สอง
แม่ไม่อยู่ป่าป้าไม่ โอเค ไม่ไปเอาน้ำต่อกัน
อ๋อเขียนตามนะชื่อนี้ครับ
เป็นน้ำเหรอ
ตามนะชื่อนี้เด้อ นี่นะ
ไอ้กินข้าวก่อน
นะวะโอพี่โก
ข้าวก่อนไหม
ผมจะรีบลูก
คนนี้มันต้องเขียนนะ
คนไหน
ถ้ามีออโจตีสามนี่ขีดไปดันไป
โกกินข้าวเหรอ
นี่นะหนึ่งหนึ่งนี่เอาตีเอาไปตีปอขีดเราต้องเขียนนะข้ามไปเลยเด้อ
โอ้น่ะแบ๊
เออมากินข้าวก่อนเหรอ
สองคน ถ้ากระบาดนี้ข้ามนะ ถ้ามาติ๊กกับมาจากอามเลยเด้อ มันเขียนหมดเลยอ่ะ เขียนอีเหรอ
วายนะคะตะหลิวนะ
เขียนอี ต้องเกิงเดียวนะถ้ามันหมดหรอข้ามมาข้ามเพ่โอเคเหรอ
วายเลือดไหลลง นี่จะกินวายนี่วาย
เอาแล้ว
วายจะมา
เนี่ยไร้สาระ
กินข้าวก่อนก็ได้เลยเขียนหรือ
ปักแป๊กปักแป๊กเนี่ย
ได้งานลูกได้ละ
พี่โปงมันเดินยากเนี่ย
ได้ เดี๋ยวขยับ
หิวกัน
ขอ10 นาทีเท่านั้นแหละ
เอาแป๊กไปไหนอะ
เบียร์
อ๋อ เห็นไหม เห็นพ่ออยู่แค่นั้นก็ได้
เดี๋ยวให้น้องวัดเขียน
จะปิดหรือยังไลฟ์สดกันนั่นน่ะ ปิดนะเนาะ
เปิด
ให้น้ำจิ้มมาอยู่นะ
มีพ่อเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
ชีวิตสดๆของยูทูบเบอร์
ไม่จิ้มเอาเดี๋ยวมันเค็ม
เกมอีสาย
รอ
ขอบคุณ12 ล้าน
ทำแบบไม่ได้อันนั้นใช่ไหม
12 ล้านวิวนะครับภายใน1 อาทิตย์
มันก็มาเคสซอบกันไปได้
คลิปทุเรียน
เอาจิ้มน้ำซอสแต่ไอ้นั่นหวานซอสหวานอ่ะ
ก็อยู่กันแบบนี้ครับครอบครัวนะ
เดี๋ยวไปดูก็
ข้าว
สิ่งที่ฉันนั้น
หลายอย่างมีหอยแครงมีเกี๊ยวมีไก่ทอด
นี่ข้าวเหนียว
ส้มตำบุรีรัมย์
ข้าวน้อง
ข้าวเหนียว
ไข่มดแดง
ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว
ลาบ
ข้าว
ไข่
ไข่มดแดงมาจากไหน
ปลาบอกหอยแครงข้าวเหนียวนะครับ
เหนียว ข้าวเหนียว
แต่ว่าถ้ากินข้าวเหนียวข้าวสวย
กินกันแบบนี้ละ ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ
เอ้า
กิน
กดอ่ะ
สามตอน
เกี๊ยวอันนี้ดีกว่าน้ำจิ้มอันนี้ดีกว่านะ
นี่บรรยากาศบกแดงนะ
อืม
ฝนตกนะครับ มืดๆนิดนึง
เราทำเห็ดไหมนะ
บรรยากาศ
โอเค
อ่ะเธอกินเมื่อกี้แล้วมันเผ็ดไหมล่ะ
เห็นไหม
นี่คือพริก
ก็นิดนึง
สด
ตับคั่วสำหรับเอามา
ๆมีก
กิน
บด้วยนะอย่าเล่นไป
สำหรับตับคั่ว
ป้าใส่
เดี๋ยวอาหารในกบโอ้โหกินตัวใหญ่ทั้งเลย หมดแล้วดูกบกินข้าวเดี๋ยว
ไม่ค่อยเผ็ดมาก
เดี๋ยวกบกินข้าวเนาะ โอเค สำหรับพ่อไปลงมาไป
ก็ล็อกแม่เลย
โอ้ย
จะไม่เขียนให้พ่อเด้อ
จ้า
เป็นโต๊ะอยู่เหรอไม่ต้องรักกัน
ไม่ชอบ อืม หอยแครงอร่อยมาก
พรุ่งนี้พ่อไปทำงานไหม
ใช่ค่ะอยู่
หยุด ต้องว่าวิ่งกับพ่อไหม
พ่อไหนอ่ะ
ไม่รู้วิ่งไหม
ไม่รับปากของ
อ๋อ
อันนี้ลาบ วัวนะเราจะนั่งกินครับ เจอหลับหมูควานเจอหลับหมูควานนี่
จะน่ากิน นี่ด้วยมากเลย
ที่แรกบอกว่ากินไหมลาบหมูเหนือ ไม่กินไม่กิน ลาบขั้วนะ ตกเจ้ามาถามหาเนาะ นี่ทำไมลาบ ว่าลาบ
อร่อยปะ
มาแล้วมาแล้ว
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยนะลาบก็ได้นะได้ไหม
ที่มันก็ได้แบบมันแฉะ อืม เออเป็นไงชิมนะ
อ่ะ
บอกคนอื่นไม่ชอบ
อาหาร
เอา
อือหือ
แอะหยุด
อืม
อ้าว
ทำไมเธอไม่บอกพ่อเธอหยุดบ้างอะ
จางบอก
อืม
หาบอกฟังไง
จะเอาอันนี้แตงมาแบ่งแตงที่
จางแล้วจาง
ได้
แบ่ง
ดูแล้วจ้ะ ยกเลิก ต้องหอยแม่
เวลาเธอจะกินหมูกระทะเธอก็แจ้งพี่ตั้งแต่8-9 โมงอย่างเงี้ยไม่ใช่มาแจ้งตอน5 โมงเย็นตอนซื้อกับข้าวแล้ว
ได้แล้วบอก งาน แบบได้แล้ว อยู่ไหน
เคยแกะ
มาแล้ว
มาแล้ว
ตอนแรก ตอนแรก ถูกยุด
ทำงานผมมีวันหยุดเลยอะ
เออ
ไปอะสิ
เออ
ก่อนอาการนะ
ลุงปู่ผมมีวันหยุดเลยบริษัทตายกัน
เวอร์ชันใหม่บอกนี่คือยังไม่ยาก
มันบอกว่า
เก่า
คุยกับพี่ยุกอยู่ว่าเธอจะไปก็ไปเถอะมาชวนอะไรฉันซื้อกับข้าวเสร็จแล้ว
แต่เขาแรกเขากินปิ้งกบกินอย่างกันนะทีนี้
ปิดบ้าน
เขาอยากกินหมูกระทะเขาสั่งก็2 ทุ่มเขากินหมูกระทะกันนะวะ
เมียมันชวนมันยาชวนหมอแล้ว
ขนมเดียวกับผูได้บอก
มันน้อยยุ่งมาปิดผูกเจ้า
ไฟฟ้าอยู่ฝั่งตะวันบ้าน
ไม่กำลังลาทำ ออนบอกหู้ไงว่าอันบ้านน้องนั่นคนบ้านเฮาแต่มันต้องเสียวันศุกร์นะ ที่แตกไปที่จริงที่ว่าตำรวจแตกไปนึกว่าเป็นงานศพเพื่อนนี่ไม่ใช่ที่จริงเด็ก ที่บ้านนั่นแหละเป็น
หลาน
แม่
น้อง
เป็นบาร์โฮสบอก
พักผ่อน
บาร์โฮส
พี่ลูกน้อง
ในอัพยาเกิน
อยาก เจ้าเล็ก
ว่าเขาเอาไปกับยา
ผลมันเออจริงผลมันออกมาเป็นเหมือนงานรจนาแต่ว่า
เขาพูดกันเนี่ยเขาพูด กับแกเล่าฟัง
จริงอะ
แต่พ่อแม่ไม่เอาเรื่องบอกพ่อแม่ไม่เอาเรื่อง ไปเงินแล้ว
คนอัด
ตำรวจนั่นเนี่ยมาบ้างเปลี่ยนหรอกบอกหู้
ครับแค่นี้ก่อนเนาะ